ขายอะไร คงโงกูมิ ธุรกิจเก่าแก่สัญชาติญี่ปุ่นอายุกว่าพันปี คงโงกูมิถือว่าเป็นบริษัทเก่าแก่ที่สุด ไม่ใช่แค่ในประเทศญี่ปุ่นแต่เก่าแก่ที่สุดในโลกทั้งไม่ใช่เก่าในแง่ของก่อตั้งเมื่อนานมาแล้วและยุติกิจการไปนานแล้ว แต่พวกเขาดำเนินกิจการอย่างต่อเนื่อง มีการสืบทอดผู้นำภายในตระกูลแบบรุ่นสู่รุ่น และเป็นอิสระจากอำนาจรัฐอย่างยาวนาน ถามว่าเก่าแค่ไหนคำตอบคือมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี แล้วพวกเขาทำธุรกิจอะไรดำเนินงานอย่างไรเหตุใดเปิดกิจการข้ามยุคข้ามสมัยได้นานขนาดนี้ คงโงกูมิเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานก่อสร้างอาคาร ซ่อมบำรุงต่อเติมโดยเฉพาะ วัด หรือแม้แต่ ปราสาท ผู้ก่อตั้งคือชิเกะมิสึคงโงเขาไม่ได้อยู่บนแผ่นดินญี่ปุ่นตั้งแต่เกิด แต่เป็นผู้อพยพจากแคว้นแพ็กเจคาบสมุทรเกาหลีก่อนมาทำอาชีพช่างไม้ณดินแดนอาทิตย์อุทัย วันหนึ่งชิเกะมิสึคงโงได้รับการว่าจ้างจากลูกค้าระดับ ปรินซ์ นั่นคือเจ้าชายโชโตกุไทชิแห่งราชสำนักญี่ปุ่นเจ้าชายวานให้เขาสร้างวัดทางพุทธศาสนาให้ ยุคนั้นญี่ปุ่นนับถือศาสนาชินโตที่เต็มไปด้วยเทพเจ้าและภูตผีมากมาย และยังไม่มี วัดพุทธ คนญี่ปุ่นจึงมีความรู้เกี่ยวกับการสร้างวัดน้อยมาก และเป็นเจ้าชายโชโตกุไทชินี่เองเป็นชนชั้นสูงญี่ปุ่นคนแรกๆที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้แพร่หลายในญี่ปุ่น จากความนิยมวัฒนธรรมจีน แบบพุทธมหายานของเจ้าชายเองด้วย ชิเกะมิสึคงโงจึงมีส่วนสำคัญในโปรเจกต์นี้อย่างยิ่ง เขาและทีมงานถือเป็นวิศวกรกลุ่มแรกที่สร้างวัดพุทธขึ้นในญี่ปุ่น และวัดดังกล่าวยังดำรงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ แม้อาคารหลังเก่าจะถูกซ่อมแซมบูรณะครั้งแล้วครั้งเล่า วัดนั้นคือวัดชิเทนโนจิในจังหวัดโอซาก้า ผลงานวัดชิเทนโนจิได้รับคำชื่นชมและถูกยกย่องไม่เพียงจากลูกค้าอย่างเจ้าชายโชโตกุ ไทชิเท่านั้นยังรวมชนชั้นสูงและชาวบ้านอีกจำนวนมาก กระแสตอบรับดังกล่าวทำให้ชิเกะมิสึคงโงเล็งเห็นโอกาสเติบโตทางธุรกิจประกอบกับ เทรนด์ช่วงนั้นของราชสำนักญี่ปุ่นที่ส่งเสริมพุทธศาสนาแบบสุดๆส่งผลให้กิจการสร้างวัดเติบโตทั่วทุกหนแห่ง เขาจึงก่อตั้งบริษัทชื่อ คงโงกูมิ ขึ้นในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดโอซาก้าเพื่อรับงานสร้างวัดอย่างเต็มตัว กิจการของคงโงกูมิเติบโตอย่างต่อเนื่องและสัมพันธ์กับความนิยมในพุทธศาสนาทั่วแผ่นดินญี่ปุ่น หากไล่เรียงชื่อวัดดังๆของญี่ปุ่นแล้วถามถึงทีมก่อสร้าง แทบจะมีแต่ชื่อบริษัทนี้ทั้งสิ้น ที่สำคัญคือบริษัทไม่ได้จำกัดการผลิตไว้ที่ วัดพุทธ เพียงอย่างเดียวพวกเขายังรับงานก่อสร้างอื่นๆทั้งศาลเจ้าประตูตึกอาคารรวมไปถึงปราสาทต่างๆด้วย ผลงานระดับตำนานที่โด่งดังมากๆของคงโงกูมิคือปราสาทโอซาก้าหนึ่งในปราสาทที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น และวัดโฮริวหรือโฮริวจิที่เมืองอิการุงะวัดพุทธที่ถูกยกย่องให้เป็นมรดกโลกและเป็นสมบัติแห่งชาติญี่ปุ่น นั่นเอง นอกจากความนิยมในการสร้างวัดและปราสาทในญี่ปุ่นแล้ว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยาวนานในระดับที่นับรุ่นกันแทบไม่หวาดไม่ไหว ส่วนหนึ่งมาจากธรรมเนียมการเลือกผู้สืบทอดหรือผู้นำกิจการจากลูกหลานที่มีความสามารถเหมาะสมที่สุด เท่าที่มีมารับช่วงต่อ ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาว ไม่เกี่ยงลำดับอาวุโสว่าเป็นลูกคนเล็กหรือคนโต แม้แต่ลูกเขยก็สามารถรับช่วงกิจการต่อได้ แต่เขาและลูกหลานจะต้องใช้สกุล คงโง ของฝ่ายหญิงเรียกง่ายๆว่าต้องแต่งเข้าบ้านเท่านั้น สู่ตำนานบริษัทพันปี หลังประกอบกิจการอย่างต่อเนื่องกว่าพันปี บริษัทเริ่มประสบปัญหาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อความสนใจทั้งหมดมุ่งไปที่สงคราม ไม่มีใครต้องสร้างวัดบริษัทจึงปรับไปทำ หีบศพ ขายตามสภาวะการที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากภัยสงคราม ก่อนจะกลับมาดำเนินงานเน้นการ บูรณะ วัดและศาลเจ้าที่ถูกทำลายไปในช่วงสงคราม ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภาวะสงคราม ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้บริษัทเพิ่มสัดส่วนการใช้คอนกรีตเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างแทนไม้ เพราะทนทานต่อไฟไหม้ทั้งลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวด้วย บริษัทได้กู้เงินจำนวนมากมาลงทุนก่อนช่วงวิกฤตฟองสบู่แตก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทำให้ต้องเผชิญกับภาวะสินทรัพย์ร่วงลงอย่างหนักจนเต็มไปด้วยหนี้สิน รวมถึงการเติบโตของพุทธศาสนาในญี่ปุ่นและเทรนด์สร้างวัดไม่ได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องอีกต่อไปแล้ว วัดวาอารามและงานสร้างแบบจารีตแทบทั้งหมดอยู่ในภาวะอิ่มตัว เมื่อขาดรายได้ส่วนนี้ซึ่งคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในที่สุดบริษัทก็เข้าสู่กระบวนการล้มละลายอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คงโงกูมิถูกบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของญี่ปุ่นชื่อทากามัตสึคอนสตรักชั่นกรุ๊ปเข้าซื้อกิจการเหตุผลหลักคือพวกเขาต้องการรักษาตำนานที่หายใจอย่างรวยรินนี้ไว้ต่อไป เป็นผลให้บริษัทในตำนานนี้กลายเป็นบริษัทลูกในเครือทากามัตสึและปิดตำนานธุรกิจของตระกูลคงโงอย่างสมบูรณ์ สิริอายุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ปีรวมสมาชิก สี่สิบ ชั่วคนกับผังตระกูลที่มีความยาว สาม เมตร เทียบง่ายๆกับบริษัทเก่าแก่สุดของไทยยังมีอายุราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีเท่านั้นเรียกว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว